พี่น้อง หลานมาหา
โอ้ปามี่ นี่บอกปามี่ที่หอมน่ะ
คิดฮอดย่านั่น
สวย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  ย่าแหละสวย นางเก่งนางเก่งนางเก่ง
เขาก็อยู่นำย่าเขาก็เลยเก่งคือย่า
story ชีวิต นางเก่งนางเก่ง
<laughs>
สู้เอาอีหล่ะสู้เอา จ้า จ้า
สวยตัว
สวยหลายสวยหลาย
ไปแล้วอีแม่ไปขึ้นเวทีแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มึงในฟ้ามาเมืองความสวยของอีแม่ข่อยแนวคุณนะปื๊ดสวยสิมางามทอแล้ว สวยคักสวยแน่66 ปีนกน้อยอุไรพรพี่น้องเอ้ย
ครบขวบอายุ66ครบขวบ
คือสาวอายุ 45นี่เด้เนี่ย
ก็ เลขก็เลยออกไปก่อนแล้ว
<laughs> คือสาวอายุ45เนี่ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะงามค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย สวยมาก
สวยมากสวยมาก
<laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะงามกับงามโอ้ <laughs> สวยที่สุดในโลกเลย
สวยมากสวยมาก สวยกว่านี้คนก็สิมันใส่
สวยคักหลายแม่ข่อยพี่น้องเอ้ย งาม แหงแย่งแหงงามแย่งจะได้ก็งาม
แย่งแน่แย่งแน่
แย่งใจก็สวยแย่งขวาก็สวย
จ้ะ
สวยสมองสุวรรณแม่ข่อยโอ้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 ย สมกับ ดาราท่านหนึ่งค่ะป้าสมนะคะ
ดาราท่าน
สวยสวย